ตกปอบแปะแพ้เดินมาแล้วใครจะเอากุญแจรถชี้อ่ะ
กูเห็นแกอ้วกตั้งแต่นี้
นี่จะไปไหมเนี่ยพี่จะไปไหมเนี่ย
เราจะไป
จะไปไงพี่ส่งเรียนให้ มันรีบกลับเหลือเกิน
เมื่อกี้บทลง
จะหาหรือเปล่าแล้วใครเข้าไอทีเนี่ย ไอ้หมาไอ้โทรศัพท์ได้ ไอ้เหี้ยหมาโทรมาเยอะ
ชิ3เต็มเลย
หาได้หน่อยโอ้
เฮ้ยหมาเล่นโทรศัพท์ได้ อย่ารับไอ้สัส
อยู่ของมัน
เหลือ
เอาโอมไปหนึ่ง
หนึ่งตีรับชิ
ก็รอชิป
โอ้ยชิ2-0 2-0
รอหน่อย
คุณเจออยู่หน้ารถครูเอาไปเก็บเลย
เจอรถชีนะรถกูเฮ้ยเอาให้หน่อย
โหลเก้า
เอา
ว่า พี่นัทใส่เสื้อน้ำมดลายไฟกัน
เออ ยังไม่ซักเลย
แล้วก็เกงสามส่วนเนาะ
ไม่มีอ๋อใส่ด้วย อ๋อใส่ด้วยเพื่อนแล้วก็แตกป้า
พี่กับใส่ครบเซตเลยเนาะใส่ชุดแข่งเลย
เออไอเดี๋ยวกูใส่ด้วย
ใส่แบบชุดเซตไปแข่งเลย
ไอ้ก้าวพรุ่งนี้มารับกูด้วย จะกูหายเนี่ย
แกรู้ไหม
ฟ้าโอ้ยกูแบ็คครับ
มาหากูเลยก็ได้นะ
แกนออกเล่นใหม่ ครับฟีฟ่ากับซูชิครับแข่งเดียวครับเกมสุดท้ายครับ เกมสุดท้ายของวันนี้นะครับ
เจ๊ซ้อมไม่จัด
ไม่รู้แม่งไม่รู้อยู่กับรถไอติมดูเบนฟินหรือเปล่า
ซูชิ ยกขึ้น มาเลยครับ
มารับหน่อย
สวยงามฟีฟ่า
ฮะ
มาดู
เพื่อนอะไร
คืออะไรในเฟซอะ
มันก็ต้องรอไหมไปก็ไปพร้อมกัน
ตีแกนออกเล่นใหม่
กูแม่นแก่ไง กูแม่นแก่
ด้วย
พวกอะไรไม่มีคำว่าฟูระดับนี้แล้ว
ไอ้ชี้หมาโทรมาแล้ว
ปล่อยแม่งเลยหมาป้าไปเดี๋ยวไม่เห่าเนี่ยกู
เฮ้ยกูรับได้ปะ
เว้ยไอ้เฮ้ย ไอ้เนมไอ้เอลอะ
ฮัลโหล
คุยด้วย
ฮัลโหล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 
สวยงามชิประคองเอาอย่างเงี้ย ซูชิวางคุมดีครับ ฟีฟ่า
เฮ้ยไฟดับ
แต่ผมเที่ยวไปเต้นโค้ง
ไฟดับเองไม่น่าจะช็อต วางเปลี่ยนชิน่าจะตีช็อตได้ชิ
ไม่วางไงวะเนี่ย
ไม่ รอน้อง
ชิลอยไม่พอชิ ฟ้าน่าจะวางออกมา ฟีฟ่าได้หนึ่งครับเป็น 2-1
แล้วไฟปิดยังไง
ไฟมันช็อตมันเคยเป็นอยู่เคยเป็นหลายครั้งอยู่
ลืมไปเท่าไหร่วะ
2-1
โตแล้วไปกลับบ้าน
แต่ไม่อยากรถกลัว
ไม่
ไม่รถกลัว
กูยันไปให้ปะ
ไกลไป
กูยันให้จบไปยิ้มมึงได้ไหม
สวยงาม
สองสามรอบ
ชิโอ้ยลูกนี้ ตีติดสนิทใจครับ ฟีฟ่าคืนน่าจะสวนคืนไม่ได้ครับฟีฟ่า ลูกท้ายวาง เอาชี้สามเต็ม นี่ครับวางสามเต็มครับ เอาอีก โอ้ย วางแค่ตรงนั้นก็ได้แต้มแล้วชี้ได้สองครับเป็น 4-1 ครับ ซูชิช้าเลย <laughs> เนมบอก สวยงาม สวยงามป้า
ตอนนี้คุณได้เปรียบแล้ว
ป้าวางมาเต็ม
ฝนตกบอกแต่ตกหนักอะ
ไม่หนักหรอก
สองแต้มเป็น3-4
เกมเร็วเกมเร็ว
ครับครับวันนี้ สวยงาม
เฮ้ยถ้าคันเร่งอยู่น่าดีเลยโอมอันนั่นนั่นนั่น
อืม
เฮ้ยถ้าคันเร่งอยู่เยอะป่ะนะ ไอ้ชี้
สอง
คือจะคุยเล่นด้วยไม่ได้เลยประมาณก็คือเตะ
สามไหม สามเต็มเป็น7-3ฟีฟ่าสู้หน่อยฟีฟ่าอย่ายอมง่ายๆดิ
แล้วเวลาเหยียบเบรกนะชี้นะเหยียบเบรก ตกเหี้ยแอนนักเหี้ยแอนนักเหี้ย
โอ้ตีอะไรโอ้ตีลง
เนี่ยมาลองค้างเนี่ย
ชิบหายแล้ว
ไม่ถึง จี drop เหมือน drop เลยลูกลอยอ่ะ
โอมตัดมือ
เหมือนที่เราไปเล่นกันอ่ะ drop ลูกลอยเออเงี้ย ตกแล้วก็อยู่ประมาณเนี้ย drop ลูกลอย
ไม่เข้าถึงเกมเนี่ย ไม่ทันสมัย
ฟ้าก็ทำได้อยู่ถ้าตั้งใจอ่ะฟ้า
โอมตัดมือ
ไอเชี่ยกูมา เฮ้ยฝนตกหนัก
อืม
ขอเก็บรถช็อตเก็บรถ
ตัดมือโชว์ไง
หลุดหมดเอาสลับกันสามเต็มฟ้าเอามาขึ้น
ไม่รู้เปล่า
สอง
ล้นบ้านเองอะ
สามเต็มครับสวยงามครับเป็น7-6ครับเอาสูสี
จริงด้วย
ไม่ได้ร้อน
7-6สูสีครับ
คนละสามเลยเหรอ
ฟ้าวางคุ้มห่างฟ้า
ชี้ฝั่งคนละสามเลย
ติดมือ
ชี้มึงวางก็ขึ้นแท่นเลยสามแต้ม
คิดถึงคุตี
โอ้โห
ใครเหรอ
น้องแอลคิดถึงคุตีครับ
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับ
เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนวะ
คุยแค่นั้นแหละพอ
เปลี่ยนแล้ว ลองดูหน่อยเปลี่ยน
เปลี่ยนเอา
เปลี่ยนไหม
ลูกนี้ได้
ลูกเราที่ว่าลูกขาว
ใช่
หวานหลุด
ตีรับสาม ไม่รับแล้วเข้าดีกว่า ได้แล้ว
ตีสาม
สวย ได้กี่
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ได้สองเหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยกูไม่ทำอะไรเมื่อกี้
ซูชิได้9ครับฟีฟ่าได้6
ได้แค่เดียวได้เลย ไม่จะหลุด
ชี้ดอกมา สวยงามชี้เยี่ยม ฟ้าอุ้ยลอยดีฟ้าขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
ดูครับดูแอลดูไอ้ฟ้าตีดูฟ้าตีฟ้าตีมันโคตรแม่นเลย
นี่ไง ตีโดน ฟ้าคุมให้ดีฟ้าคุมให้ดี
ดูฟ้าวางดูฟ้าวางขึ้นมุมตุ๊บ
นี่ครับ drop หยุดเลยครับ drop หยุด
ตอนแรกมันอยู่นี่ดูชี้ตีดูชี้ตีไอชี้ตีไล่
ชี้ตีติดเกมอ่ะ ชี้ตีติดเกมตีติดเกม
เอาไปเลยชิมติดเกมนี่ครับเกมดังเกมดัง
ซื้อฝนตกไม่อยากขับรถเลยอยากไปล้างรถ
วิ่ง
เอา ฟีฟ่าได้หนึ่งใช่ไหม7-9ครับ
ลูกหาย ลูกกูอยู่ไหนวะ ลูกจะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหนอ
คืออะไรเป็น7 ต่อ
7-9
กูของตำรวจก็ไป
ความรักวัยรุ่น
มาดิเฮ้ยฝนตก นี่ฝนตกหนักแล้ว กลับไปหาเลยไป
เออ ทิ้งน้องพี่ทำไมวะ ยุ่งแยะ
ฟ้าลูกสุดท้ายชี้วางเข้าเกม
ความรักไม่รู้เรื่องหรอก กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ใครถามใครถามใครคุยด้วย
ชี้ เกม
ใครคุยมือ
เอาเลยพี่
เฮ้ยดูตี
โอเคครับเกมนะครับก็เรียบร้อยนะครับซูชิชนะฟีฟ่าไปด้วยคะแนน 11-7พรุ่งนี้เจอกันค่ายวิชาการนะครับ
เจอกันครับพรุ่งนี้บ๊ายบาย เจอกันครับ
ครับ ช่วยชี้ด้วยดิ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ